คุณขวัญลดา รุ่งเรืองกิจา บริษัท พีเคดี สยามเซอร์วิสจำกัด เข้ารับรางวัล Manager Award 2020 ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณขวัญลดา รุ่งเรืองกิจา CEO บริษัท พีเคดี สยามเซอร์วิสจำกัด ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม ที่ล่าสุดนั้นได้รับการคัดเลือกเข้ารับรางวัล ผู้บริหารธุรกิจดีเด่น ประจำปี 2563 รางวัล MANAGER Awards 2020 งานนี้เขาจะมีความรู้สึกเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญลดา รุ่งเรืองกิจจานะคะ ก็เป็น CEO ของบริษัท พีเคดี สยามเซอร์วิสนะคะ จะบอกว่าช่วงโควิดนะธุรกิจก็ขายดีมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าของเรามันจะเป็นออนไลน์เนาะเน้นออนไลน์ แล้วก็ส่วนใหญ่คนจะอยู่บ้านแล้วก็สั่งสินค้ากันเนาะก็จะเป็นพวกทีมงานขายดีมากค่ะ ดูจากยอดขายแล้วก็เป็นที่ทีมงานมาสั่งเบิกของนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆค่ะ ล่าสุดนี้ก็จะเป็นตัวสบู่นะคะ สบู่ P Herb นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับสบู่สมุนไพรนะคะ ก็จะเป็นแบบบำรุงผิวพรรณนะคะ แล้วก็ ระงับกลิ่นกายอะไรประมาณนี้ค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ ได้พบกันแน่นอนเลยน้อง P Herb นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะเนาะณภัทรรุ่งเรืองกิจจานะคะก็ประธานบริษัท พีเคดี สยามสวิตจำกัดนะคะในเรื่องของสินค้าตอนนี้มีอยู่2กลุ่มนะคะก็คือกลุ่ม Healthy นะคะแล้วก็คือกลุ่ม Beauty ซึ่งกลุ่ม Beauty เนี่ยจะออกใหม่ๆก็คืออย่างที่ว่าน้อง P Herb เนาะจะคลอดเร็วๆนี้นะคะแล้วก็คือกลุ่มHealthy ก็คือดูแลสุขภาพนะคะซึ่งขายดีมากมายนะคะเพราะว่า คนเราเนาะสุขภาพไม่ดีนะคะเกิดจากความเสื่อมเนื่องจากสภาวะกิจ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษต่างๆนะคะฉะนั้นเราต้องดูแลร่างกายเพื่อจะมีอาหารเสริมเพื่อที่จะเข้าไปเสริมในร่างกายเรานะคะสุดยอดมากนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เยอะมากนะคะ8ตัวทั้งหมดนะคะ
ครับสวัสดีครับผมก่อการรุ่งเรืองกิจจาเนาะนะครับวันนี้ในการตลาดเนาะก็เราก็ได้วางไว้เนาะเป้าหมายของเราก็คือประเทศไทยเราเยอะอยู่แล้วแต่เป้าหมายของเราก็คือต่างประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเราประเทศกัมพูชาประเทศลาวประเทศพม่าหรือประเทศต่างๆนี่คือเป้าหมายของบริษัทเราแต่ตอนนี้ก็ไปเยอะไหมตอนนี้ก็ไปเยอะแล้วในการที่ต่างประเทศนี่คือเป้าหมายของเรา สิ่งที่เราต้องการอีกอย่างหนึ่งก็คือประชาชนนะหลายคนยังมามองกับกันแล้วว่ายังด้อยโอกาสอยู่ในเรื่องที่จะอะไรครับพัฒนาตัว ตัวของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพไม่ว่าเรื่องต่างๆเนาะทางบริษัทเราก็จะเน้นไปในตรงส่วนนั้นเพื่อพี่น้องเราทุกคนครับ
จะฝากตัวแทนเนาะสำหรับรางวัลที่ประสบผลสำเร็จมาได้นั้นทุกๆรางวัลก็คือจะเป็นความร่วมมือจากทีมงานมากกว่าค่ะ เกือบทุกคนถ้าสมมติว่ามีบริษัทหรือว่ามีพาเองคนเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะประสบผลสำเร็จหรือว่าไม่สามารถที่จะสร้างยอดขายได้มากมายขนาดนี้นะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับทีมงานด้วยทีมงานทุกคนเก่งแล้วก็ตั้งใจแล้วก็พร้อมที่จะก้าวเข้ามาขอบคุณทีมงานทุกคนที่อยู่กับครอบครัว PKD เสมอมานะคะ ช่องทางการติดต่อก็จะเป็นติดตามได้ทางเพจ PKD สยามเซอร์วิสไทยแลนด์นะคะ หรือไม่ก็เฟซของพาเองขวัญลดารุ่งเรืองกิจจานะคะ แล้วก็ สังเกตดูได้จากตัวแทนนะคะ จะขึ้นคำว่า PKD แล้วก็จะมีหลาย ๆ ทับมากเลยค่ะทั่วประเทศเลยค่ะ